เรื่องเล่าวัยเด็ก กับป่าเล็กๆของหมู่บ้าน ตอนที่หนึ่ง กิ่งกระท้อน ย้อนไปสมัย ยี่สิบ ปีก่อน พื้นที่ภาคอีสาน แถบทุ่งกุลาร้องไห้ พื้นที่ของหมู่บ้านผม จะอยู่ติดแถบขอบๆของทุ่งกุลาร้องไห้ ก็เลยพอจะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับความสนุกในป่าแบบเด็กๆ มาเล่าสู่กันฟัง เพราะว่าในเขตทุ่งอันแสนแห้งแล้ง ที่เรียกขานกันว่าทุ่งกุลาร้องไห้ แทบจะเรียกว่าทะเลทรายเลยก็ว่าได้ ชาวบ้านที่อยู่ในเขตทะเลทราย ก็จะมีวิถีชีวิตต่างกันไปกับพวกที่อยู่รอบนอก บางทีก็จะเห็นชาวบ้านแถบนั้น มาเอาของมาแลกข้าวแลกปลาแดก หรือปลาร้า เครื่องเทศ พวกกระเทียม พริก เพื่อเศรษฐกิจที่พอหาได้ตามมีตามเกิด เริ่มจากการเข้าป่าครั้งแรก ในหมู่บ้านจะมีป่าเล็กๆ เป็นป่าชุมชน เนื้อที่ประมาณ สองพัน ไร่ ก็จะมีคนเข้าไปหาของป่า พวกเห็ด หน่อไม้ หรือล่าพังพร งูสิง กระรอก หมูพุก กระปอม ตามที่พอจะมีให้ล่า พอได้มาประทังชีวิต ข้างป่าก็จะเป็นสระเก็บน้ำ เนื้อที่สระประมาณ สามร้อย ไร่ มีปลานานาชนิด เรียกได้ว่าหมู่บ้านของผมค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์ ได้เปรียบหมู่บ้านอื่นพอตัว เกริ่นมายาวเข้าเรื่องดีกว่า สมัยนั้นมีโรงเรียนประจำหมู่บ้าน ซึ่งโรงเรียนจะอยู่ตรงข้ามป่า กับสระประจำหมู่บ้าน ผมมีเพื่อนรักอยู่คนหนึ่ง มันชื่ออุดร ผมจะเรียกมันว่าไอ้เขียว ประสบการณ์วัยเด็กของผมจะเริ่มจากตอนนั้นอยู่ป สี่ หลังจากเลิกเรียนเวลาประมาณบ่ายสาม ไอ้เขียวก็เอ่ยขึ้น ตั้มตั้มปะ กูพาไปหากินบักค้อในป่า บักเล็บแมว บักว่า กูเห็นต้นมันอยู่ใกล้ๆกันเนี่ย ต้นบักผีพวนกำลังสุก กูเข้าไปกับอ้ายกูเมื่อวาน เห็นกระรอกมาแทะอยู่ พอมันพูดแบบนั้นปุ๊บ อารมณ์ของเด็กสิบขวบก็อยากกินผลไม้ป่า ก็เลยเออออตามมัน ตกลงกันจะเข้าไป โดยมีท่านพรานเขียวนำทาง ผมกับเพื่อนอีกสามคน เลยตกลงกันเข้าไปด้วยกัน เพื่อจะไปตามหาผลไม้ป่าที่ไอ้เขียวโมว่าอร่อยมาก อารมณ์ตอนนั้นเหมือนดูหนังอังกอร์ พอเดินผ่านคลองน้ำที่ตัดจากป่าลงไปในสระหมู่บ้าน ไอ้เขียวบอก เฮ้ยเฮ้ย พวกมึงเงียบ พวกมึงเงียบ หมอบลง เดี๋ยวมันตื่น เห็นพังพรตัวเท่ากระติกน้ำ ลงมากินน้ำในร่องน้ำในป่า บอกเลย อารมณ์เด็กสิบขวบ ตอนนั้นตื่นเต้นมาก พอสักพัก มันก็วิ่งหนีเข้ากอไผ่หายวับ ไอ้เขียวเลยพาเราบุกป่าไปต่อ ซึ่งมันมีทางเดินที่ชาวบ้าน เขาใช้เดินหาของป่าอยู่แล้ว เดินมาสักพัก ก็มาเจอ rare item ของเรา มันคือต้นค้อกับต้นผีพวน ไอ้เพื่อนคนหนึ่ง มันชื่อเอก กำลังจะวิ่งไปขึ้นต้นค้อ ไอ้พรานเขียวดึงแขนไว้อย่างแรง เฮ้ยหยุด งูอยู่ใต้ต้นค้อ ทุกคนชะงักหมด มองไปที่ใต้ต้นค้อ ก็เห็นงูตัวยาวประมาณสองเมตร กำลังจ้องมองมาที่เราทั้งห้า ไอ้ท่านพรานเขียวบอกงูสิงงูสิง ไล่มันไปก่อน แต่ตอนนั้นผมมองเห็นงู ผมแทบฉี่ราดแล้ว หลังจากพรานเขียวไล่งูไปแล้ว พวกเราก็เริ่มทำการเก็บสิ่งที่เข้ามาค้นหา มองไปดูบนต้น ก็จะมีกระรอกกระแต วิ่งหาเก็บกินผลผีพวน เราทั้งห้าคน ก็เลือกหาเก็บผลไม้ป่าพวกนั้น จนอิ่มหนำสำราญใจ ตะวันเริ่มคล้อยลงเกือบค่ำ ท่านพรานเขียวก็พูดขึ้นมาว่า เราออกไปดีกว่า เดี๋ยวจะมืดแล้ว เดี๋ยวจะโดนก้านมะยมแม่ของพวกมึง พรุ่งนี้วันเสาร์ เดี๋ยวกูจะบอกพี่กูพามาล่าพังพรกับงูสิงตัวนั้น พวกมึงสนใจไหม ได้ยินคำเชิญชวนแบบนั้น ผมทั้งสี่มองหน้ากันอย่างรู้ใจกัน มีหรือที่พวกผมจะปฏิเสธ ได้เลยท่านพราน เช้าวันเสาร์ แสงแดดสีทองอ่อนๆ เริ่มส่องเข้ามาที่นอนผม ผมลุกขึ้นแบบงัวเงีย มาล้างหน้าแปรงฟัน แล้วไปเปิดทีวีช่องเจ็ดดูการ์ตูนพี่นัทพี่แนน ดิสนีย์คลับ จนปลาบู่ทองจบ ค่อยไปต่อช่องเก้าการ์ตูนน้าต่อยเซมเบ้จนสิบโมง ระหว่างดูการ์ตูนก็กินข้าวที่แม่ทำไว้ให้ ก่อนแกจะออกไปสวน เด็กยุคเก้าสิบทุกท่านเชื่อว่าจะเป็นแบบผม หลังจากดูการ์ตูนจบก็ได้ยินเสียงเรียกจากท่านพรานเขียว ตั้ม ตั้มเอ้ย ได้เวลาแล้ว ผมลุกไปปิดโทรทัศน์ แล้วลงจากบ้าน ไปหยิบถุงปุ๋ยที่พ่อตัดไว้ เป็นย่ามพร้อมหนังสติ๊กคู่ใจ ไม่ลืมกล่องข้าวน้อยกับบองปลาแดกหรือปลาร้าสับที่แม่เตรียมไว้ให้ แล้ววิ่งขึ้นซ้อนท้ายจักรยานท่านพรานเขียว พอไปถึงบ้านพี่ก็เจอกับเพื่อนร่วมอุดมการณ์ของผมทั้งสี่คน กับรุ่นพี่ที่เป็นหัวโจกการล่าอีกสามคน ผมมองไปเห็นพี่ๆแกกำลังเตรียมปืนแก๊ปกับพลุยิงลูกดอกอยู่ ด้วยความสนใจ เราเป็นเด็กไม่เคยเจออะไรแบบนี้ เคยดูแต่ในทีวี ไม่เคยออกล่าจริงๆสักที เลยขอพี่แก อยากยิงปืนเสียงดังโป๊ะ ไอเด็กเปรต พวกมึงอ่ะใช้หนังสติ๊กไปก่อน โตกว่านี้ก่อน เดี๋ยวอ้ายหัดให้ มันอันตราย อ้ายคม แกเขกมะกอกเข้าเต็มหัวผม ด้วยความเอ็นดู หัวโนเลย หลังจากเตรียมอุปกรณ์การล่าเสร็จ พวกเราทั้งแปดก็เดินทางเข้าป่าหน้าโรงเรียน ระหว่างทางข้างสระน้ำจะมีต้นมะขามเทศ เรียงรายรอบสระจนถึงป่า พวกอ้ายแก่ก็ให้พวกผมทดสอบฝีมือ ด้วยการยิงมะขามเทศสุกๆลงมากินกัน เริ่มเข้าป่า อ้ายคม แก่ก็สอนการล่าเบื้องต้น เด็กสิบขวบตอนนั้น อารมณ์เหมือนกับได้ไปเรียนวิชาจากวัดเส้าหลินกันเลยทีเดียว เดินเข้าป่าได้สักพัก ไอ้เขียว มึงเจอพังพรลงตรงไหนเมื่อวานเนี่ย มึงโม้อีกแล้ว พังพรที่ไหน ตัวเท่ากระติกน้ำ ไอ้พรานเขียวของเราเถียงสู้ตาย จริงๆ อ้าย ถามไอ้สี่ตัวนี่ดูก็ได้ จากนั้นพรานรุ่นพี่ทั้งสามก็แยกกันเข้าดูรอยเดินพังพรรอบกอไผ่ เฮ้ยเฮ้ยอ้อมอ้อม มันเล่นเข้าอุ่มนั้นเนี่ย ตัวเท่าขากูเลย เสียงอ้ายคมตะโกนออกมา พวกผมนั่งกินมะขามเทศอยู่ วิ่งตามเสียงนั้นไปล้อมคนละมุม ส่วนตัวไอ้คมกับพรานรุ่นพี่อีกสามคน วิ่งขึ้นต้นไม้ ไปรอยิงปืนแก๊ปที่อัดลูกตะกั่วสิบกว่าเม็ด พวกมึงไปหักไม้มาตีอุ่ม หาไม้ยาวๆ ตีไล่มันออก ห้ามเล่นตาม ไอ้จะรอยิงอยู่ พวกผมก็ทำตามอย่างง่ายดาย ตีไล่ไปไล่ไป สักพัก พังพรตัวเท่ากระติกน้ำก็วิ่งออกมา ไอ้เอกกำลังจะเอาไม้ดุ้นเท่าแขน วิ่งไล่หวด ไอ้พรานเขียวพระเอกของเรา รีบกระโดดดึงตัวไว้ เฮ้ย ห้ามตาม เสียงไอ้พรานเขียวเราตะโกนออกมา สิ้นสุดเสียงไอ้พรานเขียว ก็มีเสียงปืนแก๊ปลั่น ปัง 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 กูบอกแล้วไง ห้ามตาม แค่ไล่มันออกมา ถ้าเกิดปืนกูลั่น กูไม่ติดคุกเหรอ เสียงไอ้คมหัวหน้าทีมด่าไอ้เอกเพื่อนผม จากนั้นผมก็เข้าสำรวจพื้นที่ เจอพังพรตัวเคือง นอนอาบเลือดอยู่ น้ำหนักประมาณห้ากิโล พอพอวันนี้ได้ไอ้ตัวนี้เราก็อิ่มแล้ว วันหลังเรามาเอางูสิงบักพรานเขียวต่อ กูบอกต้องเฮ็ดตาม กูเกือบยิงคนตายแล้ว เสียงหัวหน้าทีมบ่นขึ้นมา ไอ้เอกเพื่อนผมนี่หน้าซีดเลยทีเดียว จากนั้นพวกเราทั้งหมดก็ออกจากป่า กลับไปบ้านไอ้คม ไอ้แกผัดเผ็ดพังพร ซึ่งเป็นอาหารป่าที่ป่าจริงๆ ที่ผมเคยลองกิน มันโคตรแซ่บบวกกับบองปลาแดกที่แม่ห่อมาให้ มันเข้ากันมาก หลังจากอิ่มหนำสำราญ พวกพี่ๆ แกก็สั่งสอนพวกผมยกใหญ่ พรุ่งนี้จะพาล่างู ห้ามทำเหมือนวันนี้อีกนะพวกมึง เช้าวันอาทิตย์อันสดใส เด็กวัยสิบขวบ หลังจากทำกิจวัตรประจำวันหยุดโรงเรียนเสร็จ คือดูการ์ตูนตั้งแต่ช่องเจ็ดจนไปจบที่ช่องเก้า ขณะที่ผมกำลังเตรียมเสบียง มีกล่องข้าวน้อยกับอาวุธคู่กาย คือหนังสติ๊ก ก็มีเสียงเรียกอันคุ้นหู ดังมาจากหน้าบ้าน ตั้ม มาได้แล้ว ไอ้ท่านพรานเขียวเจ้าเดิม เออ กูเอากล่องข้าวแป๊บหนึ่ง หลังจากนั้นผมก็วิ่งไปขึ้นซ้อนท้ายจักรยานไอ้เพื่อนรัก เพื่อไปหาลูกพี่ที่บ้าน พอไปถึงพวกอ้ายแก่กำลังล้างเหลาปืนแก๊ปอยู่ ส่วนเพื่อนผมก็แบ่งกันถืออุปกรณ์การล่างู มีเสียม จอบ แบกกันไปเข้าป่า ล่างูสิงของไอ้พรานเขียว เตรียมของเสร็จ เราก็พากันเดินเข้าป่าหน้าโรงเรียน ระหว่างทาง เราก็ไม่ลืมที่จะทดสอบความแม่น ด้วยการเอาหนังสติ๊กยิงมะขามเทศลงมากิน แล้วก็จะมีต้นพุทราที่กำลังสุกอยู่ปลายสระก่อนจะเข้าป่า วันนี้ไอ้เอกมันห่อแจ่วเกลือแดงมากินกับพุทราด้วย ระหว่างที่กำลังสอยมะขามเทศกันอย่างเมามัน ผมก็เหลือบไปเห็นกระปอมก่าคอแล หรือกิ้งก่าตัวเท่าแขน ไอ้คมไอ้คม บักคอแหล่เอาไหมเอาไหม ไอ้คมก็วิ่งเข้ามาดู ลุมเลยลุมเลย เอาไปก้อยใส่มะม่วง ได้ยินแบบนั้น พวกผมทั้งห้าก็ลุมยิงเจ้ากระป๋อมโชคร้ายนี่จนร่วงลงมา แล้วพวกผมทั้งแปดก็มุ่งหน้าเข้าป่าต่อไป ด้วยการสาดสายตาหากระปอมไปด้วย หลังจากที่ยิงตัวแรกได้ จนหาก้อนหินจะยิงไม่มี ระหว่างทางจากบ้านลูกพี่จนถึงป่าประมาณหนึ่งกิโลเมตร ได้กระปอมประมาณสิบตัว ถ้าตัวไหนผมยิงไม่ได้ อ้ายยง พี่ชายของไอ้คม ซึ่งแกเอาพลุยิงลูกดอกมาด้วย แกก็จะมาเป่าลูกดอกให้ คนบ้าอะไรโคตรแม่น ไม่พลาดสักตัว ถึงชายป่า อ้ายแกก็ถามไอ้พรานเขียว เฮ้ย ที่พวกมึงมาเจอเมื่อวันก่อน ใช่งูสิงจริงไหม อย่าบอกเด้อว่างูเห่า ไอ้พรานเขียวของเราก็เถียงสู้ตายอีกเช่นกัน จริงๆนะอ้าย ผมเห็นตัวดำๆ ไม่เห็นมันแผ่หัว สิ้นสุดบทสนทนา ถามข้อมูลกันเสร็จสรรพ พวกเราก็มุ่งหน้าต่อไปยังต้นค้อ พอใกล้ถึงต้นค้อ เสียงอ้ายยงก็บอก พวกมึงเงียบๆ กูจะเอาพลุไปเป่ากระแต แต่เหมือนเสียงของพวกเราจะดังไปหน่อย หัวเราะไอ้พรานเขียวเลื่อนตกร่องน้ำ กระรอกกระแตที่มาหากินผลไม้ป่าตรงนั้น เลยหายเงียบหมด เฮ้ย พวกมึงหาดูรูรอบๆต้นค้อกับกอไผ่แถวนี้ ถ้าเจอรูห้ามจกให้เรียกอ้าย เผื่อมันไม่ใช่งูสิง คือบักเขียวว่า สิ้นสุดคำสั่งของผู้เป็นหัวหน้าทีมล่า พวกเราก็แยกกันเดินหารูที่งูจะเข้าไปอยู่ได้ ระหว่างที่เดินหาอยู่นั้น เสียงไอ้แซมเพื่อนผมอีกคนก็ตะโกนเรียก อ้ายอ้ายเจอแล้ว จากนั้นพวกเราทั้งหมดก็วิ่งไปดูจุดที่บักแซมยืนอยู่ ไหนรูงู ไอ้แซมไม่พูด แต่ชี้นิ้วให้ดูบนหัว บักปอบเอ้ย กูนึกว่าเจองู ที่แท้หั่งมิ้ม หรือรังผึ้ง แล้วก็หัวเราะกันทั้งทีม ดีเหมือนกัน เอามิ้มน้ำ ผู้เฒ่าว่ามิ้มเดือนห้าเป็นยา เดี๋ยวเราค่อยมาเอาไป หางูก่อน เสียงลูกพี่ผู้เป็นหัวโจกบอก แล้วก็แยกย้ายกันตามหางูต่อ สักพักมีเสียงตะโกนมาจากหลังกอไผ่ เจอแล้วเจอแล้ว มันไม่ใช่งูสิง งูเห่าตัวเท่าแขนเนี่ย อยู่ในรู เสียงอ้ายยงพูดออกมาหลังกอไผ่ งูเห่าก็เอา ผัดเผ็ดก็แซ่บดีเด้สู บักเขียว ไหนมึงว่างูสิงดง ได้ยินคำถามแบบนั้น ไอ้พรานเขียวพระเอกของเราถึงกับหน้าซีด ไม่รู้หรอก ผมไม่เห็นมันแผ่คอ พรานน้อยของเราตอบเสียงอ่อย แล้วเสียงหัวเราะของทั้งแก๊งก็ตามมาอีกระลอก สิ้นสุดเสียงหัวเราะ พรานรุ่นพี่ทั้งสามก็เอาจอบกับเสียม ทำการขุดรูงู แล้วสั่งห้ามพวกผมทั้งห้าเข้าใกล้ ให้ไปหายิงกับปอมรอ เด็กทั้งห้าคนได้ฟังดังนั้น ก็รู้สึกกลัวงู ก็เลยออกไปยิงกิ้งก่ารอ ได้มาอีกห้าหกตัว กำลังยิงกันเพลินๆ ก็ได้ยินเสียงเรียกจากพรานรุ่นพี่ทั้งสาม ให้เอากระสอบที่เตรียมมา ไปใส่งูสิงของพรานเขียว นั่นก็คืองูเห่า ตัวยาวประมาณเมตรครึ่ง เป็นครั้งแรกของเด็กอายุสิบขวบ ที่เห็นอสรพิษใกล้ๆ จับต้องได้ ในระดับ โฟร์ เค บอกตรงๆว่ามันเป็นอะไรที่อัศจรรย์มาก เคยดูสารคดีงูอนาคอนดาที่โรงเรียน ก็ไม่ระทึกใจขนาดนี้ อารมณ์ตอนนั้นกูนี่มันแบกิวชัดๆ เมื่อได้งูดังใจหมายที่ตั้งใจไว้ ผิดพลาดเล็กน้อย ตรงที่มันไม่ใช่งูสิง พวกเราก็มุ่งหน้าไป อย่างที่อยู่ของรังมิ้มบักแซม จากนั้น อ้ายงแกก็ม้วนยาเส้น แล้วเป่าไปในลำพลุ ยิงลูกดอกพ่นใส่รังผึ้งที่อยู่ไม่สูงมากนัก พอเห็นว่าผึ้งเริ่มเมาควันยาเส้น พี่คมแกก็ชักมีดแหลมสปาตาออกมาจากฝักที่เหน็บอยู่ที่เอว แล้วก็เขี่ยตัวผึ้งออกแบบง่ายดาย โดยไม่มีการเสียเลือดเนื้อ หรือได้รับความเจ็บปวดจากไรผึ้งแม้แต่น้อย แล้วก็ฟันกิ่งไม้ที่รังผึ้งอยู่ ลากออกมา ถอดผ้าขาวม้ามาห่อไว้ เด็กสิบขวบทั้งห้าเห็นวิธีเอารังผึ้งแบบง่ายๆขนาดนั้น ร้องว้าวกันเลยทีเดียว อ้ายมีเวทมนต์ใช้คาถาไล่มิ้มหรือ คือมันไม่ตอด อ้ายแกหัวเราะกากเลย เออ เดี๋ยวกูสอน พอได้ยินคำนี้ เด็กทั้งห้านี่โคตรเป็นปลื้มในหัวหน้าทีมคนนี้ ยกให้เป็นไอดอลกันเลยทีเดียว บ่ายแก่ๆ หลังจากนั่งพักแวะดื่มน้ำดื่มท่า หากินผลไม้ป่า กับพุทราจิ้มเกลือของไอ้เอก เสร็จสมอุรา เราทั้งหมดก็เดินทางออกจากป่ากลับบ้าน พอถึงบ้านลูกพี่ เราก็แบ่งหน้าที่กันไปหาวัตถุดิบ มาจัดแจงปรุงอาหาร พวกพี่ๆ แกก็จัดการกับเจ้าอสรพิษเม็ดครึ่งตัวนั้น สักพัก พ่อของลูกพี่เดินมาขอดีงูไปดองเหล้า ไอ้เราก็สงสัยด้วยความเป็นเด็ก กินพิษงูดองเหล้า มันจะไม่ตายหรอ แกก็ตอบ ไม่ตายหรอก กูมีคาถาดี กูเคยไปล่าสัตว์กับจอมขมังเวท แล้วผมก็ถอยมาย่างกระปอมไว้ตำใส่มะม่วง ที่ไอ้พรานเขียวไปเก็บมา แล้วอ้ายแก่ก็ทำผัดเผ็ดงูเห่า หลังจากปรุงอาหารป่าแบบบ้านๆเสร็จ โดยเชฟคม ผู้เป็นไอดอลของทีมงานเรา ก็เริ่มทำการสวาปามก้อยกระปอม กับผัดเผ็ดงูเห่าด้วยความอร็ดอร่อย พอกินอิ่ม เรายังมีของหวานตบท้าย ด้วยรังผึ้งเดือนห้า รังเกือบเท่าถาดพาข้าว ย่างเข้าฤดูฝน น้ำเริ่มท่วมไร่นาของชาวบ้าน รอบๆหมู่บ้านสมัยนั้น คือถ้ามีน้ำก็มีปลา กบเขียด ให้เลือกช้อปปิ้งตามสะดวก เช้าวันเสาร์ของเด็กป สี่ หลังจากดูการ์ตูนจนเต็มอิ่ม ได้เวลาขี่จักรยานตราจระเข้คันเก่า สมัยรุ่นพ่อ ออกไปหาลูกพี่ที่บ้าน พอไปถึงก็เจอลูกพี่กำลังสร้างอุปกรณ์จับปลา มีเบ็ดกับพ่างดางแล เอาไว้ไปตรง คือการรองน้ำที่ไหลออกจากท่อหรือจากคันนา ที่เขาขุดคันนาออก ขณะที่กำลังทำอุปกรณ์หากิน ลูกพี่ก็มีตำบักหมันใส่มดแดง ไม่รู้ภาษากลางเรียกอะไร เฮ้ย ไอ้พวกเด็กน้อย พวกพี่จะพาไปใส่เบ็ดนอนค้างคืน ใครจะไป ให้ไปขอพ่อแม่พวกมึงก่อน พอผมได้ยินดังนั้น ผมเลยบึ่งจักรยานตราจระเข้ไปบ้าน ไปขอพ่อกับแม่ว่าจะไปใส่เบ็ดกับลูกพี่ พ่อผมก็อนุญาต พ่อผมกับพ่อลูกพี่แกเป็นเสี่ยวกัน หรือก็คือเพื่อนรักกินน้ำสาบานกันมา แล้วพ่อก็เอาเบ็ดของแกให้ผมมาสี่สิบกว่าคัน หลังจากนั้นผมก็บึ่งจักรยานไปบ้านลูกพี่ พอไปถึงก็เจอสหายร่วมอุดมการณ์ทีมงานเก่าอยู่ห้าคน รอบนี้อีกสามคนเพื่อนผม พ่อมันไม่ให้ไป บ่ายแก่ๆ หลังจากกินข้าวปลาจนอิ่มหนำสำราญใจ พวกเราทั้งห้า มีลูกพี่สามคนกับเด็กสองคน คือผมกับไอ้พรานเขียว ก็เริ่มทำการขี่จักรยานไปหาเหยื่อตกปลา เหยื่อตกปลาสมัยก่อนก็คือไส้เดือนที่มันหาง่ายตามโพนที่เราไปขุดเหยื่อข้างป่าของเรานั่นเอง ผมเป็นเด็กผมก็ไม่ขุด ไปหาผลไม้ป่ามาให้ลูกพี่กิน แก้แดดแก้เหนื่อย ลูกพี่ก็ขุดเหยื่อให้จนพอกับการไปยำเบ็ดสามรอบ พอขุดเหยื่อเสร็จ ทีมนักล่าก็มุ่งหน้าไปโนนนา หนองทุ่งเรียน ชาวบ้านแถวนี้ไม่กล้าไปโนนนี้ เขาว่ากันว่าผีดุแต่ปลาเยอะ หลังจากขุดเหยื่อเสร็จ เวลาประมาณบ่ายสาม พวกเราก็กลับบ้านไปเตรียมอุปกรณ์ มีหม้อแบตสมัยนั้นเป็นแบตน้ำกรดกับข้องใส่ปลา ขาดไม่ได้คือกล่องข้าวน้อยกับบองปลาแดก คนแก่สมัยนั้นสอนลูกหลานให้เบ็ดดีกว่าให้ปลา พอทีมนักล่าทั้งห้าไปถึงโนนทุ่งเรียนที่หมายตาไว้ ก็จัดแจงทำเต็นท์ที่พักแบบง่ายๆ คือตัดไม้ยูคามาทำหลังคา กันหมอกกันฝน พอได้พักชั่วคราว หลังคาก็ไปหาเศษกิ่งไม้มาทำ แล้วมุงด้วยใบยูคาอีกที แต่ก็ไม่ลืมยากันยุง ผมก็ไม่ลืมใส่เสื้อทหาร สมัยพ่อไปรบเวียดนาม มาใส่กันยุงได้ดีขนาด พอทำที่พักเสร็จ ลูกพี่แกก็แบ่งเหยื่อตกปลาให้ พร้อมกับเบ็ดสามสิบคัน ใส่ไปตามคันนา ที่น้ำท่วมค่อนข้างสูง ส่วนของพวกลูกพี่จะใส่ไปตามคันนาที่อยู่ถัดไป ให้เด็กๆแบบผมกับไอ้พรานเขียวอยู่ตรงกลาง พอเสียบเบ็ดจนหมดทุกหลัง ผมกับไอ้พรานเขียวก็กลับมาที่พัก ไปหาฟืนมาไว้รอลูกพี่ หนังสติ๊กที่เอามาก็ส่องหากระปอมไปในตัว ตะวันคล้อยลงยอดไม้ ความสว่างที่เคยมีก็เริ่มกลับกลายเป็นความมืด พวกลูกพี่แกก็หุงหาอาหาร ด้วยของที่เตรียมมา กินข้าวรอบแรก บนเนินที่มีป่าล้อมรอบ ขอบอกก่อน โนนทุ่งเรียนมีเนื้อที่ประมาณห้าร้อยคูณห้าร้อยเมตร แล้วก็มีป่าบนโนนเต็มไปหมด ส่วนมากจะเป็นไม้ทนแล้งที่มีตามภาคอีสานทั่วไป หลังจากกินข้าวอิ่ม ก็ไปยามเบ็ดคนละคัน ผมไม่เคยออกแบบนี้ ลูกพี่ไปเป็นเพื่อนโดนด่าอีก กูก็อยู่ข้างๆมึงนี่หว่า กลัวอะไรอ่ะ ก็ไม่เคยมา ที่โนนนี้เขาว่ากันว่าผีดุ อ้อนวอนอยู่นาน พี่แกเลยพาผมไปยามเบ็ดผม แล้วผมก็ได้ถือกระป๋องสีทาบ้าน ที่ลูกพี่เอามาใส่เหยื่อเบ็ด เดินตามหลังไป พอยำเบ็ดเสร็จ ทุกคนก็กลับมารวมกันที่เต็นท์พักชั่วคราวของเรา เสียงจิ้งหรีด เสียงกบเขียด ร้องเต็มทุ่ง บอกเลยว่าบรรยากาศโคตรได้ เหมือนติดอยู่ในมนต์สะกดของท้องทุ่ง แล้วเราก็ย่างปลาช่อนตัวเท่าแขน กินกับน้ำพริกปลาแดก กินกันอีกรอบจนอิ่มหนำสำราญ เป็นการออกเดทครั้งแรกที่ผมประทับใจมาก เวลาล่วงเลยมาประมาณห้าทุ่มเกือบเที่ยงคืน พวกเราทั้งห้าก็ออกไปยำเบ็ดอีก ปลามารอบสองนี่ ปลาไม่กินเบ็ดเลย ทุกอย่างเงียบกริบราวกับอยู่ป่าช้า แม้แต่เสียงกบเสียงเขียด จิ้งหรีดก็ไม่มีร้อง ขณะที่ผมกำลังเดินกลับกับลูกพี่คม แกก็บอก เฮ้ย รอบนี้มันผิดปกติ เสียงเขียดเสียงกบก็ไม่มีร้อง มึงเดินตามรอยเท้าอ้ายนะ ห้ามออกนอก ผมได้ยินก็ยังงงอยู่ เดินตามรอยทำไมวะ ขณะที่กำลังเดินตามลูกพี่อยู่ กำลังจะขึ้นบนเนินที่พัก ปรากฏเห็นแสงสีส้มอมชมพู พุ่งขึ้นมาจากบนโนน ที่พวกเราไปทำที่พักไว้ เสียงลูกพี่บอก เฮ้ย หมอบลง ปิดไฟ ผีเป้า ผมไม่รู้ว่าที่อื่นเรียกยังไง บางที่ก็เรียกผีหัวไฟ ผีโพรง แล้วลูกพี่ผมแกก็ชักปืนแก๊ปที่สะพายหลังออกมาเตรียมยิง พลางก็เรียกพี่ยงกับพี่หม่ำที่อยู่คูนาถัดกันไป เตรียมปืนเตรียมปืน ผีเป้าบักยง บักมัม ผมเห็นมันแตกขึ้นบนยอดไม้ ตอนนั้นเหมือนกับพลุ แต่สีแดงอมส้ม ผสมสีเขียวสลับไปมา มึงบ่ต้องกลัว อยู่หลังอ้าย แต่ผมนี่เยี่ยวแตกแล้ว พี่คมยิงปืนใส่ไปดอกหนึ่ง ระยะห่างประมาณสามสิบเมตร แสงนั้นก็แวบลอยไปโพนอื่น พี่คมแกเลยเรียกพวกทั้งหมดขึ้นมารวมกันที่ที่พัก พอผีเป้าตัวนั้นโดนยิง มันไม่เป็นอะไร สักพัก มันแตกออกมาอีก สี่ถึงเจ็ดแสง มาล้อมพวกผมทั้งห้าไว้ ผมนี่นึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่เลย แต่มันไม่เข้าใกล้ ได้แค่วนอยู่รอบๆ แต่ผมนี่หัวซุกตูดลูกพี่เลย เสื้อทหารพ่อสมัยรบเวียดนามก็ช่วยไม่ได้ ได้แต่ห่มไว้ไม่ให้เห็นมัน เสียงปืนแก๊ปยังดังตลอดคืน เจ้ากรรม ฝนตกรินริน แก๊ปเปียก ลำปืนก็เปียก ยิงไม่ค่อยออก ยิ่งยิงมันยิ่งเยอะ ยิงหนึ่ง แตกออกมาเป็นสองถึงห้า ผมนอนฟังเสียงปืนแก๊ปของลูกพี่ทั้งสามจนตีสี่ แสงนั้นเริ่มค่อยๆหายไปทีละดวงสองดวง จนเห็นแสงแรกของตะวัน โผล่ขึ้นมาทางด้านตะวันออกของเนินสมรภูมินั้น ค่อยยุติ ดินปืนยังเหลือแต่ลูกตะกั่วหมดตั้งแต่ตีสาม ปืนแก๊ปสามกระบอกสู้กับผีโพรงยี่สิบกว่าแสง ตามที่ผมฟังมาจากลูกพี่ ผมเยี่ยวแตกเฉยๆ แต่ไอ้พรานเขียวออกยันขี้ นับถือลูกพี่สามคนยิงผีทั้งคืน ตะวันสาดแสงมาเป็นเวลาแปดโมง พวกผมค่อยออกจากโนนนี้ ด้วยการที่พี่มัมเข้าไปบอกพวกพ่อ ขี่อีแต๊กเข้ามารับ แต่ยอมรับว่าปลาเยอะมาก ขนาดอยู่ตามทุ่งนา โปรดติดตามตอนต่อไป สำหรับผลงานเขียนเรื่องนี้ยังไม่จบนะคะ ท่านผู้เขียน ได้เผยแพร่ไว้ ในกลุ่ม เฟซบุ๊ก เรื่องเล่าของคนเดินป่า ทางทีมงานได้ขออนุญาตจากท่านผู้เขียน และได้นำตอนที่หนึ่งถึงสี่ที่เขียนเสร็จมารวมตอนเป็นตอนที่หนึ่ง หากมีตอนใหม่ ที่ท่านผู้เขียนได้เขียนเพิ่มเติมแล้ว เราจะขออนุญาตจากท่านผู้เขียนนำมาอ่านเพิ่มเติมนะคะ ขอขอบคุณเจ้าของนามปากกา กิ่งกระท้อน จากผลงานเขียนตอน เรื่องเล่าวัยเด็กกับป่าเล็กๆของหมู่บ้าน ที่อนุญาตให้นำเนื้อหามาเผยแพร่ค่ะ ฝากติดตาม Facebook Fanpage Ticket to Story ตีตั๋วฟังเรื่องเล่ากันด้วยนะคะ และทาง Instagram ชามมี่แจม ตามลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ